มาถึงคิวของจังหวัดอุดรกันบ้างค่ะ พิกัดแรกที่ห้ามพลาดโดยเฉพาะกับสายชิลสายแชะทั้งหลาย นั่นก็คือทะเลบัวแดง ที่บึงหนองหานอำเภอกุมภวาปีค่ะ เป็นที่เที่ยวขึ้นชื่อสุด unseen ของภาคอีสาน มีพื้นที่ 20,000 กว่าไร่เลยทีเดียว แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพรวมไปด้วยพืชน้ำพันนกและสัตว์
ถามเจอไอ้เจ้าชายมันหาที่อยู่ได้ยังเนี่ย
หลากหลายชนิดเลยค่ะและแน่นอนว่าพันธุ์พืชที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือบัวแดงค่ะซึ่งเขาจะบานให้ชมตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีและช่วงที่บัวบานสะพรั่งสุดๆ
บอกมันแล้ว มันบอกว่าจะรอให้ไอ้เตเรียนจบชั้นอะไรก่อนแต่เขาบอกไม่ได้นะ
ก็คือช่วงมกราค่ะฉะนั้นถ้าใครอยากมาถ่ายภาพสวยๆ
อาจจะพูดเล่นก็ได้
ปังๆให้แวะมาในช่วงนี้เลยจ้า
อีกตั้ง 3เดือน 4 เดือนเนี่ย
อีกหนึ่งที่เที่ยวห้ามพลาดของจังหวัดอุดรธานี เราขอยกให้กับวัดป่าภูก้อนค่ะ
เขตชุมชน
ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือพระวิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นวิหารหลังคาสีฟ้าที่ตั้งอยู่บนเขาค่ะ โดยภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหา
เส้นเนี้ยแล้วมอเตอร์ไซค์ชอบ ขี่กันเยอะนะบิ๊กไบค์เนี่ย
เป็นพระนอนที่ทำจากหินอ่อนสีขาวยาว 20 เมตร
ก็ เลี่ยงพระราม 2
มีความสวยงามทรงคุณค่ามากๆค่ะนอกจาก
ไปนู่นเลย ชะอำไปแบบ
แต่ที่มันแคบไงแบบ
นี้บริเวณโดยรอบยังเป็น
ปึกเตียน
มันแค่
พื้นที่ป่าสงวน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เลนสวนอะ
ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติทำให้ทิวทัศน์ที่เราสามารถเห็นได้จากวัดนั้นสบายตาสบายใจไปด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยค่ะ
พวกบิ๊กไบค์อะเนี่ยมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่เห็นไหม
ต่อกันกับพิกัดชื่อดังอย่างคำชะโนดหรือ
นี่ ซ้อนสอง
ถังขยะที่นี่เยอะดี
บ่อนาคินคำชะโนดค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ด้านในของป่าคำชะโนดจะมีศาลเจ้าปู่ศรีสุโธอยู่ตรงต้นไทรขนาดใหญ่ค่ะ
นิ้งหน่อง
จุดนี้จะมีผู้คนมากมายมากราบไหว้บูชากัน
เอ๊ะก๋วยเตี๋ยวนิ้งหน่องเมื่อกี้เราเห็นตรง
โดยมีบ่อน้ำ
มหาชัยใช่ไหม
ไม่เห็น
ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่อคำชะโนดอยู่กลางเกาะเลยค่ะเป็นบ่อน้ำใต้ดินที่ไม่เคยแห้งและเชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมไปสู่เมืองบาดาลอีกด้วยค่ะ
ป้ายใหญ่ๆอ่ะ เป็นร้านใหญ่ๆเลยอ่ะ ที่ตรง ถ้าไม่มีป้ายอยู่ตรงนี้อีก
คราวนี้มาที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาเยือนถิ่นไดโนเสาร์กันค่ะ
อ๋อนี่
โดยที่นี่เขามีพิพิธภัณฑ์ที่จะพาเราย้อนกลับไปในยุคที่ไดโนเสาร์ยังคงความยิ่งใหญ่อย่างพิพิธภัณฑ์สิริน
ใหญ่มาก คราวนี้เขารู้กันแบบว่ามันไม่ใช่วันเวย์
อืม
ธรพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่มีที่สุดในอาเซียน ภายในแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่ไฮไลท์จะอยู่ที่โซนไดโนเสาร์ไทย ที่จัดแสดงโครงกระดูกไดโนเสาร์ชนิดต่างๆ ที่ขุดพบในเมืองไทย อยู่ภายในห้องโถงหลังคากระจกทรงกลมขนาดใหญ่นอกจากโซนนี้แล้วก็ยังมีโซนอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
ครัวบ้านนอกเนี่ยเพชรบุรี บ้านแหลม ตรงไปบางตะบูน
ไม่ว่าจะเป็นโซนการกำเนิดโลกและจักรวาล โซนสิ่งมีชีวิตโบราณ โซนห้องแลบเรียกได้ว่าซื้อตั๋วเข้ามาทีเดียว เดินได้เพลินทั้งวันเลยล่ะค่ะ มาไหว้พระนอนพันปีและชมพระอุโบสถไม้จากใต้น้ำที่วัดพุทธนิมิตรภูข้าวกันค่ะ ที่นี่เป็นที่เที่ยวแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งอุโบสถไม้ของที่นี่นั้นงดงามวิจิตรตระการตามากๆเลยค่ะ ภายในประดิษฐานพระมงคลชัยสิทธิ์พระประธานปางสมาธิสีทอง อีกทั้งไม้ที่นำมาใช้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ เป็นไม้ที่นำขึ้นมาจากใต้น้ำในเขื่อนลำปาวค่ะนำมาแกะสลักตกต่ำเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ มีทั้งบริเวณบานหน้าต่างประตูและ ภายในพระอุโบสถนี่แหละค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดพุทธนิมิตภูข้าว ยังมีพระมหาเจดีย์พุทธนิมิต สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศเนปาล
วัดเขายี่สาร
แกะสลักทั้งองค์สวยงามอลังการทั้งภายนอกและภายใน และยังมีวิหารสังฆานิมิตเป็นหอพระเครื่องที่มีพระเครื่องหลายแสนองค์และสะสมพระสมเด็จ